ທ່ານຜູ້ຊົມ ກ່ອນຈະຮອດຕາດກວາງຊີ ພວກເຮົາໄດ້ມາແວ່
ຟາມຄວາຍນົມເມືອງຄ່າຍ
ເມືອງຂາຍ
ເມືອງຄ່າຍນັ້ນແຫຼະ
ເມືອງຂາຍແມ່ນເມືອງ
ບະເມືອງຄ່າຍນີ້ອັນແບບວ່າຊື່ຊື່ບ້ານຊື່ໆບໍ່ແມ່ນເມືອງ ຊື່ຊື່ບ້ານເມືອງ ค่าย
อ๋อ ບ້ານເມືອງ ຂາຍ
ແຕ່ຈິງ ເປັນເປັນບ້ານເນາະບໍ່ແມ່ນ ເມືອງເจ้า
ເອີ ມາຕັ້ງຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວບໍ່
ໂດຍອ່າຟາມຂອງເຮົານີ້ເປີດໄດ້ອ່າປີປີພັນເກົ້າຮ້ອຍເອີສອງ ສອງພັນສິບຫ້າເຈົ້າ
ອູ້
ສອງພັນ ສິບຫ້າ ຕັ້ງຕັ້ງແຕ່ບຸກເບີກມາແຫຼະແລ້ວກໍເຂົ້າເຂົ້າເຂົ້າກໍເຂົ້າອັນເຈັດປີ
ເຈັດ ປີ
เคียงคู่คนมากับสาวนาบ้านป่าคาดอนคนเลี้ยงควายเอาไว้ อาศัยให้นามาก่อน เมื่อยล้ายให้ควายพักผ่อนควายแม่ดำแสนแพงแหงอ่อนให้ควาย
ຊິ ເຮັດຫຍັງ ນີ້ຈຶ່ງເອົາ ມາເຂົ້າ ຢູ່ນີ້ນະ
ເຮົາ ສາທິດ ຣີດ ນົມ ໃຫ້ເບິ່ງ
ตู้โดนให้เป็นวันกันไป
ຣີດນົມໃຫ້ແຂກເບິ່ງ
ບ່ອນນີ້ນີ້ຈະເປັນໂຊນບ່ອນທີ່ວ່າທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເຮົາຈະນີ້ຮີດນົມດ້ວຍມືໃຫ້ໃຫ້ແຂກທີ່ວ່າມາທ່ຽວຊົມຟາມເຮັດກິດຈະກຳເສີມເນາະ ໃຫ້ ເຂົາເຈົ້າມີວິທີຮູ້ຈັກວິທີຮີດ ນົມດ້ວຍມື
ອືມ ຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ເຮົາລືມຖາມບ່ອນວ່າ <coughs> ຫົກເດືອນເຮົາເຊົ່າເຂົາເຈົ້າເນາະ
ເຈົ້າ
ມັນເຊົ່າແຕ່ເດືອນໃດຫາເດືອນໃດ
ອ່າເຮົາເຊົ່າເນາະຕັ້ງແຕ່ເຂົາເຈົ້າກຳລັງຊິເກີດຕັ້ງແຕ່ອ່າສິບເດືອນ ຫຼືວ່າມັນເກີດແລ້ວເອົາເອົາເອົາເຂົ້າມາເລີຍກໍໄດ້ ຫຼືວ່າສິບເດືອນຫັ້ນພັນເກີດຈະເອົາມາເຂົ້າມາໃນຟາມເຮົາກໍໄດ້
ອໍ
เราพวกเฮาก็จะช่วยดูแลเวลาเขาเจ้าเกิดท่าน
ອໍ
หลังจากเกิดแล้วเฮา
ມັນບໍ່ເວົ້າເລີຍວ່າເດືອນໜຶ່ງ ເດືອນສອງ ເດືອນສາມ ເດືອນສີ່ ເດືອນຫ້າ ເດືອນຫົກ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ແນວນັ້ນເນາະ
ກໍຫຼັງ ຫຼັງຈາກອັນທີ່ວ່າເຮົາຈ່າຍໃຫ້ປະຊາຊົນເນາະ ຫຼັງຈາກມັນເກີດລູກເຮົາຮີດນົມເຮົາກໍໄດ້ຈ່າຍໃຫ້ປະຊາຊົນຢູ່ໃນໄລຍະຫົກເດືອນ ມັນມີ ນົມເນາະ ຫຼັງຈາກຫົກເດືອນແລ້ວມັນຈະບໍ່ມີນົມເລີຍເນາະ
ອໍ ແລ້ວເຮັດແນວໃດບັດນີ້
ຫຼັງຈາກເຮົາໝົດສັນຍາເຊົ່າເນາະ ເດືອນທີ່ຫົກເຂົ້າເດືອນທີ່ເຈັດເຮົາກໍມີການເບິດສັນຍາເຮົາກໍສົ່ງຄືນປະຊາຊົນ
ອໍ ເຂົາກໍເອົາໄປຢູ່ນຳເຂົາ
ເຈົ້າແມ່ນແລ້ວ เราก็มีการผสมพันธุ์เทียมผสมพันธุ์ที่ว่า
ອໍ ເອີ
เป็นเป็นพ่อของเอ่อเออซื้อซื้อซื้อว่าโมล่าเนาะสายพันธุ์โมล่าแต่ว่าใหญ่กว่าของบ้านเฮา
ອືມ ອືມ
อันนี้จะเป็นของบ้านเฮาเนาะ
ອ
เราอีกอย่างหนึ่งสายพันธุ์โมล่าหันมันจะบ่ทนแดดกว่าของบ้านเฮา
ືມ ອືມ
ของบ้านเฮานี่จะทนแดดทนฝนกว่า
ອືມ
ถ้าว่าแดดไล่เลยเขาเจ้าก็ก็แล่นเข้ามาในร่มเนาะ
ອືມ
บ่ทนแดดปานใดจ้ะ
ອໍ ອໍ ຢູ່ນີ້ແມ່ນບ່ອນລີດນົມ
แม่นบ่อนบ่อนเฮ็ดนมด้วยมือ
ດ້ວຍມືບໍ່
แม่นแหละด้วยมือให้แขกเบิ่งเนาะสาธิตแต่ว่าแต่ที่จริงเครื่องเครื่องจักรเขาก็มีอยู่ในเนาะ
ໂອ້ຍ ໂອເຄ
ก่อนก่อนจะเฮ็ดเนาะเฮาเฮาจะจับนิ้วมือเฮาสองนิ้วหีดลงมา
ອ້າວ
ອືມ
คันถ้าว่านิ้วมือเฮาว่างเอานมมันจะแล่นขึ้นทางเต่ามันจะบ่ลงมาเนาะหีดลงมาจนสุดกว่าปลายนมเนาะ
ໂອ ້
ອ່າຮະ
ອືຮຶ
ມັນອອກແລ້ວບໍ່ເຈົ້າຫະ
นี่
ອອກແລ້ວເດ້
ต้องเลยนี่ก็ขึ้นเบิ่งนี่ตอนนี้ลูกเราได้ห้าเดือนแล้วเราสินมเราสิห่วยแล้วสิเบิดนมแล้วเนาะอ่ามันมีนมมีแต่ระยะมันเกิดลูก
ນຳນົມ <laughs> โอ้ รีดก็ได้ยังรีดลองเบิ่งรีดก็ได้
อ๋อ
ให้เบิ่ง
อันนี้เราต้องดึงให้มันสุดแล้วมันจึงจะออก
เจ้าแม่นแหละ นี่
อ๋อ
เอาดึงลงมาแนวนี้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ดึงไว้แม่
เบิ่งเฮารีด
ดึงไหมแม่
เบิ่งอันก่อน
เออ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 
ดึงแฮงๆแม่เอาดึงค่อยบ่ออก
อยู่ไส
แม่ต้องฮีดมันแฮง
เออเออค่อยกำลังขาแคบอืมอืม
ฮีดบ่ต้องอันเอากลับคืนแม่ดึงแล้วดึงลงมาสิเลย
กำลังขาแคบเที่ยว
ดึงมาสิเลยแม่กลับคืนแล้วเพิ่นแล่นขึ้นคือเก่า
เออ เออ โอ้
โอ้เป็น
เป็น
เออ
อ่า เอาเข้าแต่ทมิดบ่ยากบ่เพิ่นบ่ลึงนะ
อ่ายักหยากค่อนข้างอย่างนิดนึงเขาก็มีการฝึกก่อนจ้ะ
อืม
หลังจากเขาฝึกเฮียนเขาเจ้าเฮียนหูแล้วเขาเจ้าให้เข้าไปเอง เวลา
คันเฮารีดบ่เป็นก็บ่ออก
อืม เนาะ
นั่นแหละ
เฮาเลยดึงเฮาเฮาเลยเฮ็ดจังซี่
เวลานักท่องเที่ยวมา เอ้ยลองลองเหีดเบิ่งเนาะ
ดึง เอาดูพอค่ะ
ดึงเลยก็
เอามาเอามา
เอาเนาะเนาะ
อืม
เออนี่
นี่
พ่อยังเป็นกว่าเฮา
อาทิ
เฮาเฮาคิดว่าโครงการนี้มันมันเป็นประโยชน์อะไร
แบบแบบแบบโครงการแบบช่วยเหลือชุมชนเนาะหนึ่งแม่นให้เขาเจ้ามีรายได้มาจากจากตัวควายแล้วซองแม่นบ่ให้ที่เฮาก็อนามัยซุมื้อแต่ว่าเขาเจ้าลงไปแล้ววิถีชีวิตธรรมชาติของเขาเจ้าเขาเจ้าจะทายใส่เลยหยาดเหนียวใส่ประมาณนี้เนาะ
เฮ้ยพอสร้างเห็ดเลยพอ
เฮาเข้าใจดีเพราะว่าเป็นคน
แม่นแล้วแล้วมันจะเปื้อนเนาะ
อ่า
แต่จริงเฮาก็อนามัยซุมื้อจ้ะ
เอาเปลี่ยนส่ง แจ้งมาแล้วเราก็เปลี่ยน
อ๋อ
แม่นแหละ
อ่า
แม่นแหละเขาจะมีซ่องซ่องชนิดหนึ่งจะเป็นน้ำบาดาลซ่องจะเป็นน้ำประปา
อืม
แม่นแหละเขาจะมีซ่อง
น้ำประปามาแต่ไส
เอามาแต่ในเมืองจ้ะ
อ๋อ
แม่นแหละเอามาแต่ในเมืองเฮ็ดนม
อือๆ
เอามาแต่ในเมืองจ้ะ
เฮาฮีดก็เป็น เอาบ่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์โมลานะผสมพันธุ์แล้วนี่จะเป็นของประชาชน
อ๋อ
แต่ว่าประชาชนนั้นบ่อยากเอาไปเขาจะอยากปะอันนี้แล้วเราก็เบิ่งดูแลให้
อืม
แล้วอันนี้จะกระเซ้าคือกันเนาะ
อื
อันนี้อยู่นี่ตั้งแต่เปิดฟาร์มเปิดฟาร์มมาแล้วเขาเจ้าจะคล้องกับป่าอันนี้เลย
ม อ
นี่แหละให้ให้คนแล้วก็ให้ประชาชน
ื ม การการบวรบัดรักษาพยาธิอิหยังฆ่าพยาธิพะหยังให้เพิ่น
แม่น
มีมีทางบริษัทนี่บ่
นี่ แม่นอยู่นี่เขาพวกเขาจะมีอ่าอ่าจะมีสัตวแพทย์ประจำอยู่นี่สามสี่คนเนาะ
อะฮะ
เขาจะมีการดูแลมันเป็นฟักเปื่อยลงเล็บบ่เต่าหบเลือดบ่
อืม นี่แหละ
เป็นอ่าแม่นแหละข้อตีบบ่สิเนาะพวกเขาก็มีการการดูแลเขาจะมี
อืม
สัตวแพทย์ครบสุด
อ
อืม
แต่ละมือืเขาจะมีการกวดว่าเอาอุณหภูมิย่างเขาเจ้าเขาเจ้าบ่สำบายบ่
ม อืม อือฮึ
พวกเขาก็มีการกวดตลอด
อือฮึ
อันนี้บ่ได้แทงเข้าคือเฮาดำนาเนาะ
แม่นบ่บ่แท้งเขาเจ้าว่าย่านมันเจ็บเขาจะเฮ็ดอย่างนี้เอาแบบ
โอ
ดี
ทรมาน
โอ้ทับ้ทับ
แบบแบบทรมานเขาเจ้าพวก
โอ้โฮ ท่านผู้ชมบ่ได้แทงเข้าคือไทเฮาเฮ็ดไดเขาเจ้ามัดแนวนี้เอง
แม่นแหละ มัดแบบว่าแห้งดังเขาเจ้า
แต่มันก็จูงได้คือกันเนาะ
ได้ได้แบบแห้งเขาจะแบบทรมานเขาเจ้าดิตนเขาเจ้าเนาะ
อ๋อ
ดังเฮาแล่นปุ๊เล่นตื้อไหมเฮาย่า
เลือดมัน อ๋อ บักหลายๆเลย
เนี่ย แหงอ่อนให้ควายตู้ดอน
เนี่ย เนี่ย
ດຽວນີ້ເຮົາຊິມາເບິ່ງການ ເອົານົມໃຫ້
เนี่ย เออเออเนี่ย
ໂອ້ ໂຫ
แดดกาหรือว่าฝนทำควายได้ทำงานหนักถึงใจ
ยกยกเต้านมขึ้นนิดนึง
ຍົກເຕົ້ານົມຂຶ້ນແມ
แม่ยกก้นขึ้นนิดนึง
ຍົກຂຶ້ນ ຍົກກົ້ນມັນ ຂຶ້ນແມ
นี่แหละเออยกก้นขึ้นจะประมาณ
เออ
ອ້ າວ
นี้เราก็จับแน่นๆ
ນົມອັນທີ່ໃຫ້ກິນແມ່ນນົມງົວແທ້ບໍ່ນີ້
อ่านมนมแม่เขาเจ้านี่แหละเขาก็มีการปรุงแต่งฆ่าเสือก่อนเนาะสามารถเขาสมมติว่าเขาเขาปรุงแต่งหรือว่าฆ่าเสือนี่มันจะเก็บนะเวลาเกลือเขาเขาต้องเฮ็ดอย่างนี้เนาะเขาต้องอยู่
ໂອ້ ອ ໍ
เออ
ซื่อๆบ่ต้องนั่น หรือว่าจับนี้ก็ได้
เออ
อาจจะยกขึ้นคันถ้าว่ายกขึ้นแล้วบ่มีแห้งดึง
ອໍ
คันเฮาต่ำลงนี่เขาเจ้าจะดึงไปคันยกขึ้นอันนี้
ອໍ
โอ้นั่นแหละ
เราดึงบ่ได้
ອໍ
นั่นแหละครับบ่ฮู้
แม่นเขาจะเฮ็ดอย่างนี้เนาะ
อืมอืมอืม
ເຮົາເກືອນີ້ຈົນອາຍຸເພິ່ນຈັກປີ ເຮົາຈັກເຊົາເກືອ
อ่าแต่ปกติเราก็เซานมก็ประมาณมงเจ็ดเดือนนี่ก็เซานมแล้ว
ອາ
แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดกิจกรรมเสริมนะเวลาแขกมาเที่ยวชม
อืม
ອືມ
เฮาเฮ็ดมีมีลาย
ອ
มีอันแนวแนวเฮ็ดเสริมตื่มจ้ะ
ໍ ອືມ ອືມ
ประมาณมงหกเดือนห้าเจ็ดเดือนก็เจ้าก็เซาแล้ว
ອືມ
สมมุติว่ายกตัวอย่างเขาคันถ้าว่ามีแขกมาหลายเราก็แห้งได้กินหลายนมหน่อย <laughs> ได้กินนมหลายไหม
ອືມ
จ้ะ
โอ้เบิดเด้อหั่นน่ะ
บ่ได้เนาะครับจ้ะ
ອ່າ ໃນໂຄງການນີ້ເພິ່ນບໍ່ຢາກຂະຫຍາຍໄປຢູ່ແຂວງອື່ນບໍ່ ບົດຮຽນອັນນີ້ ເຮົາວ່າ ໜຶ່ງມັນເປັນການອະນຸລັກສັດພື້ນບ້ານຂອງໄທເຮົາທີ່ມີຄຸນປະໂຫຍດແກ່ຄົນລາວຫຼາຍເຊັ່ນຄົນ
เจ้า
ເນາະ ນັ້ນກໍຄືການໃຊ້ແຮງງານຂອງການໄຖໄຮ່ໄຖນາຂອງຂອງຄວາຍນີ້ ແລະເພິ່ນມີແຜນບໍ່ຈະອະນຸລັກແນວນີ້
อ่าอันนี้เนาะก็เป็นอันโครงการที่ว่าทำอิฐที่ว่าเขาเจ้ามาบุกเบิกอยู่อยู่หลวงพระบางทำอิฐก่อนเนาะ
ອືຮຶ ອືມ
แต่บ่บ่มั่นใจว่าอนาคตข้างหน้าบางเทื่อเขาเจ้าจะขยายไปแถวภาคใต้คืออันคือพอใน
ອືມ
Savannakhet เนาะ
Savannakhet
แบบว่ามันมีผู้อ่ามีอันทงเพียงหลายเนาะ
ແມ່ນ
น่าจะมีควยหลายบางเทื่อเขาเจ้ากำลังคิดกันอยู่
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ
อืม
กะกะกะอาจจะอาจจะก็บ่มั่นใจเนาะเฮาก็ให้อันนั้นบางเทื่อเขาเจ้าว่าเนาะคันถ้าว่ามันได้ผลแต่ว่าเขาเจ้าสัมปทานนี้ยี่สิบปีคันถ้าว่ามันได้ผลถ้าว่ามีมีมีประชาชนเนาะต้องการให้ที่ว่าเอาควายให้เซาหลายว่าเฮาจะขยายต่อไป
ອືມ
อยู่อยู่แถวภาคใต้มันจะเป็นคนอันออสเตรเลียคน
ອອສເຕຣເລຍ
คนออสเตรเลียกับคนอเมริกาเนาะสองคนเขาจะเข้าหุ้นกันเนาะ
ໂອເຄ ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າຫຸ້ນກັນ ໂອ້
แม่นแม่น เราอันฟาร์มของเฮานี้จะเป็นอันฟาร์มที่ว่าเนาะส่งเสริมประชาชนให้มีรายได้มาจากจากควาย
ອ້າວ ຊັ້ນຄວາຍທີ່ມານີ້ບໍ່ແມ່ນຂອງບໍລິສັດ ບໍ່ແມ່ນຂອງອັນ
บ่บ่
ຂອງປະຊາຊົນຫວາ
แม่นแหละของที่ว่าเฮาเฮาจะเซาเนาะทั้งหมดเฮาจะเซานำประชาชนมาตัวหนึ่งหันตัวหนึ่งหันเฮาเฮาจ่ายให้ประชาชนหันตัวหนึ่งหันหนึ่งล้านห้าแสนกีบต่อระยะหกเดือน
อ๋อ I see.
หลังจากเรา
ເປັນ ຫຍັງຈຶ່ງເອົາຕ້ອງຫົກ ຕ້ອງເອົາຫົກເດືອນ ເປັນຫຍັງບໍ່ ເອົາເປັນ ປີ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าควายมันให้นมมันมีแต่ระยะหกเดือนจ้ะ
ໂອ
หลังจากเบิดระยะหกเดือนเราก็มีการส่งให้ให้เขาเจ้าคืนเนาะ
້ ອໍ ມາແລ້ວຮັບໃໝ່ບໍ
ด้วยมาเลย
ໂອ
เราอันหลังจากอันเฮาเซาระยะหกเดือนเนาะเฮาทางฟาร์มนี้เอานม
້
เอานมมาเราก็มาเฮ็ดผลิตภัณฑ์ก็คือว่า อ่า มาจากนมควายหนึ่งจะเป็นมอสซาเรลล่าสองอ่ามอสซาเรลล่าสองเฟต้าสามบลูชีสชีส
แม่นหยังอันนี้ เราบ่เข้าใจเลย
แปลว่า อ่า เป็นอาหารแบบสไตล์ของต่างประเทศเนาะเป็นเป็นเป็นชีสจ้ะ
ອ່າ ອາຫານ ສຳລັບໃຫ້ຄວາຍກິນນະ
เป็นชีส บ่บ่อ่าหลังจากเราบีบนมเนาะแล้วเรามาเฮ็ดผลิตภัณฑ์คือว่าอยู่ในเฮือนครัวจะเป็นอาหารสไตล์แบบอ่าอเมริกาบ่ฝรั่งไปเนาะ
ອື ອໍ ອໍ ແລ້ວ ແລ້ວສົ່ງໄປຂາຍບໍ່ເຮີ້ຍ ຫຼືແນວໃດ ໂ
แม่น
ອ້ ອັນນີ້ປະຊາຊົນໄດ້ຮັບຜົນປະໂຫຍດແມ່ນເອົາຄວາຍເຂົ້າມາລວມນຳກັນຫັ້ນເນາະ ແລ້ວເພິ່ນຈ່າຍເງິນຄ່າ
ค่าค่าเช่าค่าเช่าแม่นแหละเพื่อว่าเนาะ
ຄ່າຄ່າເຊົ່າ ເນາະ ອ່າ ກໍລະນີທີ່ສັດຂອງເຂົາເຈົ້າເປັນຫຍັງໄປ ມັນ ເພິ່ນຮັບປະກັນໃຫ້ບໍ່ ສົມມຸດວ່າມັນ ຕາຍມັນຫຍັງ
อ่าโดยไปแล้วก่อนจะนำเข้ามาเนาะพวกเราก็มีการสัญญากันเนาะคนละคนละใบเนาะหนึ่งจะเป็นการสัญญาแบบว่าเอาควายเข้ามา
ອ່າຮະ ອ່າຮະ
เราสมมุติว่ายกตัวอย่างบ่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 หายเสียใจเนาะมันตาย ทางฟาร์มอันนี้จะใส่ใส่ตามท้องตลาดจ้ะ
ອື
ตามท้องตลาดแบบชดเชยให้
ມ ອືມ
ทางฟาร์มอันนี้เอาแต่นมแล้วก็ดูแลทั้งแม่ทั้งลูกให้หลังจากหมดสัญญาเช่าพวกเราก็เอาควายหันสู่ให้ประชาชนเขาก็มีการจ่ายเงินให้
ອືມ ປະຊາຊົນ
เช่าเราก็ได้ผลประโยชน์หลังจากหมดสัญญาเช่าพวกเราก็มีการผสมพันธุ์นะเทียมให้ผสมพันธุ์โตโตเทียมนี่จะเป็นสายพันธุ์โมล่ามันจะใหญ่กว่าของบ้านเฮาแล้วมันจะให้นมหลายเนาะ
ໂອເຄ ຂອບໃຈ.